บทที่ 26 ไม่สบาย เมื่อเมิ่งอวินเสียงตื่นในวันรุ่งขึ้น นางก็นวดขมับที่ปวดเมื่อยของตนเมื่อคืนนางคุยกับจิงหลงทั้งคืนและไม่รู้ว่าเขาเข้าใจหรือไม่ เมื่อนางได้สติกลับคืนมา นางก็เรียกชิงหลัวให้ไปเตรียมน้ำสำหรับอาบและช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังจากอาหารเช้าเมิ่งอวินเสียงก็นอนอยู่บนเตียงและถอดกางเกงออกเผยให้เห็นบั้นท้ายที่เปลือยเปล่าและร่องรอยจากการอบรมมารยาท ชิงหลัวหยิบขวดยาขนาดเล็กขึ้นมาแล้วทายาตามปกติไทจือเฟยดูสิเพคะเกือบจะหายดีหมดแล้ว จะดูได้อย่างไรเจ้ามองเห็นก้นตัวเองด้วยหรือโอ๊ยชิงหลัวแม้ว่าอาการจะดีขึ้นเจ้าก็ต้องใจเย็นก่อนนั่นเนื้อข้านะ เมิ่งอวินเสียงถอนหายใจหญิงสาวผู้นี้มือหนักเสียจริง ไทจือเฟยท่านคิดว่าไทจือจะสั่งให้นางข้าหลวงอาวุโสอวิบรมท่านอีกนานเพียงใดหรือเพคะเมื่อถึงเวลานางข้าหลวงอาวุโสอวีจะมาที่นี่ตรงเวลาเสมอและหลังจากนั้นไม่นานก็จะได้ยินเสียงไม้เรียวสะบัดไปมาในอากาศพร้อมกับเสียงร้องไห้คร่ำครวญของไทจือเฟยอันสุดแสนจะไพเราะ หลังจากหยุดไปครู่หนึ่งชิงหลัวก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ นางวางขวดยาในมือลงก่อนจะวิ่งไปที่ประตูแล้วมองไปรอบๆและกลับมาร้องว่าไทจือเฟยวันนี้นางข้าหลวงอาวุโสอวีมาสาย นานมากแล้วแต่ก็ไร้วี่แววของนางข้าหลวงอาวุโสอวีช่างแปลกยิ่งนัก เมิ่งหวินเสียงกระโดดไปที่เตียงแล้วซุกตัวอยู่ในผ้าห่มและพูดด้วยเสียงอู้อี้ว่านางจะไม่กลับมาอีก ชิงหลัวตกตะลึงและต้องการจะถามนางเพิ่มเติมแต่เมิ่งอวินเสียงบอกให้นางออกไป เมิ่งอวินเสียงคิดว่าหลังจากไล่นางข้าหลวงอาวุโสอวีออกไปได้แล้วชีวิตของนางจะสงบสุขได้สักระยะหนึ่งแต่แม้ว่านางจะวางแผนมาอย่างดีแล้ว นางก็คาดไม่ถึงว่าตนจะไม่สบาย วันนี้หมอหลวงมาดูอาการป่วยของเมิ่งอวินเสียงก่อนจะจากไปเขาบอกว่านางป่วยเป็นไข้หวัดและให้ยาจีนโบราณไว้จำนวนมาก เมิ่งอวินเสียงทำหน้าราวกับจะร้องไห้สิ่งที่นางเกลียดที่สุดในชีวิตคือยาจีนโบราณต่อให้น้ำตาและน้ำมูกของนางจะไหลมารวมกันเต็มหน้านางก็ยังคงอยากจะปฏิเสธยาจีนโบราณ ชิงหลัวและไปเฉาไม่สามารถทนได้อีกต่อไปทั้งสองไม่อาจทนสีหน้าที่น่าสมเพชของนางได้แม้แต่ไปเฉาที่ปกติจะเย็นชาในวันธรรมดาก็มีสีหน้าอ่อนโยนลงและค่อยๆเกลี้ยกล่อมให้เมิ่งอวินเสียงกินยา เมิ่งอวินเสียงรู้สึกว่านางไม่ควรดื้อดึงมากจนเกินไปไม่ต้องพูดถึงว่าในสมัยโบราณนั้นยายังคงด้วยคุณภาพไข้หวัดเล็กๆน้อยๆก็มีแนวโน้มที่จะฆ่าชีวิตนางได้หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งนางก็กัดฟันดื่มยาจีนจนหมดเมื่อดื่มเสร็จนางก็เห็นแววตาโล่งใจของไปเฉา ข้าคาดไม่ถึงเลยว่ายาจีนโบราณจะเป็นจุดอ่อนของพี่สะใภ้ช่างน่าแปลกใจยิ่งนักนางได้ยินเสียงเขาแต่ยังไม่เห็นตัวเขาจิงฮวาโบกพัดสีขาวขณะเดินออกมาเสียงใสกังวานดังขึ้นขณะที่คุณชายผู้หล่อเหลาปรากฏตัว เนื่องจากเมิ่งอวินเสียงไม่ถูกกับยาจีนโบราณนางจึงไม่มีทางยอมรับมุกตลกของจิงฮวา นางขมวดคิ้วขณะเคี้ยวผลไม้แช่อิ่มชิ้นใหญ่ในปากแล้วตอบเสียงอู้อี้ว่า หากเป็นไปได้ข้าอยากจะเทยาจีนโบราณเข้าปากเจ้าให้เจ้าได้ลองลิ้มรสมันดู เมื่อจิงฮวาได้ยินคำพูดนั้นก็หัวเราะ แล้วส่ายหัวโดยไม่ได้เอ่ยคำใด จิงฮวามาที่นี่ครั้งนี้เพื่อดูว่าพี่สะใภ้ป่วยหนักมากเพียงใด จิงฮวาก้าวเข้าไปหาแล้วยกมือขึ้นวางมือลงบนหน้าผากของเมิ่งอวินเสียงก่อนจะขมวดคิ้วและบ่นว่ามันยังคงร้อนนัก เมิ่งอวินเสียงปัดมือของเขาออก เจ้ามาที่นี่เพื่อหัวเราะเยาะข้าหรือ จิงฮวาหรี่ตาอีกครั้งดวงตาคู่งามราวดอกท้อเปี่ยมไปด้วยแรงดึงดูดและรอยยิ้มของเขาก็ช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน บทที่ 27 เยี่ยมเยือน เมิ่งอวินเสียงจ้องมองเขาอย่างเมอลอยพลางแอบพูดประโยคหนึ่งในใจว่าหน้าตาของชายผู้นี้ช่างหล่อเหลายิ่งนักเขารูปงามราวกับปีศาจจิ้งจอก ข้าแค่คิดถึงวันที่ข้าอยู่ที่เจ้าสำราญราวเมามายในความฝันกับเจ้าขณะที่จิงฮวากล่าวเช่นนี้เขามองตรงไปยังเมิ่งอวินเสียงคำพูดของเขาฟังดูไร้สาระแต่ดวงตาของเขาดูจริงจังยิ่งนัก เมิ่งอวินเสียงได้ยินเช่นนั้นก็มองหน้าเขาพลันทั้งสองก็สบสายตากันเมิ่งอวินเสียงเขินอายเล็กน้อยด้วยเหตุผลบางอย่าง ดังนั้นนางจึงแซงไอแห้งๆออกมาและหลบสายตาจิงฮวาและแอบเตือนตัวเองว่าอย่าทำตัวไม่ดี เจ้าก็เห็นว่าร่างกายของข้าไม่แข็งแรงและขาดพละกำลังเมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญก็จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นทุกวันนี้เมิ่งอวินเสียงอยู่แต่ในตำหนักจนรู้สึกว่าตัวเองจะขึ้นราอยู่แล้วนางคาดหวังทุกวันว่าจะมีใครสักคนมาช่วยให้นางออกไปได้ แต่เมื่อมีคนมา นางก็กลับล้มป่วยลงเสียได้ เวรกรรมเวรกรรม เมื่อจิงฮวาได้ยินเช่นนี้ก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกวาดสายตามองเมิ่งอวินเสียงแล้วคิดอยู่ครู่หนึ่งใช่แล้วอาเสียงร่างกายของเจ้าอ่อนแอนักผิวของเจ้าซีดเกินไปเล็กน้อยคำพูดของเจ้าไม่มีชีวิตชีวาและกระดูกในร่างกายก็อ่อนแอธรรมดาเกินไปหากเจ้าเป็นบุรุษเจ้าต้องพึ่งพาวิทยายุทธเพื่อฝึกฝนร่างกายแต่น่าเสียดายที่เจ้าเป็นสตรี เมิ่งอวินเสียงขมวดคิ้วการฝึกวิทยายุทธเป็นทางเลือกที่ดีพวกเจ้าไม่อนุญาตให้สตรีฝึกวิทยายุทธหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้อาฮวาก็จ้องมองเมิ่งอวินเสียงชั่วขณะหนึ่งแต่เมื่อเมิ่งอวินเสียงเห็นว่าจิงฮวาไม่ตอบนางก็คิดว่าเขาได้ยินไม่ชัดจึงถามอีกครั้ง จิงฮวากล่าวด้วยรอยยิ้มว่าไม่ใช่ว่าไม่อนุญาตเมื่อเทียบกับอาณาจักรอื่นแล้วขนบธรรมเนียมพื้นบ้านของอาณาจักรเราถือว่าเปิดกว้างนอกจากนี้ยังมีสตรีที่ฝึกวิทยายุทธแต่ปกติแล้วพวกนางมักจะเกิดในตระกูลที่ฝึกวิทยายุทธสตรีจากครอบครัวสามัญไม่มีความคิดเช่นนั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้เมิ่งหวินเสียงก็กลอกตาที่มีน้ำตาคลอเบ้าและสูดจมูกที่อุดตันของนางไม่เป็นอะไรข้าต้องการฝึกวิทยายุทธ ชิงหลัวที่ยืนอยู่ข้างนางตกใจเมื่อเห็นเจ้านายของตนตัดสินใจอย่างกระทันหันนางรีบกล่าวว่าไทจือเฟยไม่ได้แน่นอนเพคะ เหตุใดถึงไม่ได้เมิ่งอวินเสียงกลอกตาแม่สาวน้อย10,000 ปีคนนี้กล้าตัดสินใจท้าทายนางอีกครั้งแต่นางจะไม่ปล่อยให้คนอื่นมาทำลายความตั้งใจได้ ท่านคือไท่จือเฟยหากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปก็จะ เมิ่งหวินเสียงโบกมือด้วยความรำคาญกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าไท่จือเฟยไม่สามารถฝึกศิลปะการต่อสู้ได้ยิ่งกว่านั้นคือเจ้าไม่เห็นหรือว่าไท่จือเฟยของเจ้านอนซมอยู่บนเตียงด้วยความเจ็บป่วยเพียงเพราะเป็นไข้หวัดธรรมดาหากคราวหน้ายังเป็นเช่นนี้อีกไท่จือเฟยของเจ้าก็คงจะไม่รอดแน่ข้าไม่ต้องการถูกจารึกชื่อไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์ว่าสาเหตุการตายของข้าคือเป็นหวัดมันดูไม่สมศักดิ์ศรีเลยแม้แต่น้อย จิงฮวามองชิงหลัวและตกตะลึงกับการเกลี้ยกล่อมของเมิ่งอวินเสียงเขาหัวเราะออกมาดังลั่นแต่กลับตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นสายตาแน่วแน่ของเมิ่งอวินเสียง สตรีผู้นี้ต้องการให้ชื่อของตนถูกจารึกไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์น่าสนใจช่างน่าสนใจยิ่งนัก แต่ว่าชิงหลัวยังคงไม่ต้องการให้ไท่จือเฟยละทิ้งชื่อเสียงของตน จู่ๆเมิ่งอวินเสียงก็โบกมือไม่ต้องพยายามเกลี้ยกล่อมอีกต่อไปข้าตัดสินใจแล้ว เมื่อพูดจบนางก็จามอีกครั้งและพูดคำนั้นขณะที่จมูกเป็นสีแดงเมื่อจิงฮวามองนางอารมณ์แปลกๆก็ผุดขึ้นในหัวใจของเขาแต่เพียงครู่เดียวเท่านั้นเขาก็ส่ายหัวอย่างขบขัน หากอาเสียงต้องการฝึกวิทยายุทธข้าก็พอจะช่วยเลือกคนฝึกให้ได้ ความจริงเขาต้องการจะสอนนางเองแต่เนื่องจากสถานะของเขาเขาจึงไม่สามารถเข้าออกจากตำหนักบุรพาได้ตามใจต้องการคราวนี้เขาสามารถเข้ามาในตำหนักได้ก็เพราะเขามาหารือกับไท่จือเขาจึงมีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมนาง บทที่ 28 ฝึกวิทยายุทธ 1 เมิ่งอวินเสียงส่ายหน้าแล้วขยิบตาให้เขาอย่างซุกซนไม่ต้องหรอกข้ามีตัวเลือกอยู่แล้ว อูถงยืนอยู่ที่ประตูและทำใจอยู่นานราวกับว่าเขาไม่ได้กำลังจะเข้าไปในห้องของไท่จือเฟยแต่เป็นถ้ำของปีศาจร้ายเมื่อเขาคิดอยากจะหนีไปเสียงของไท่จือเฟยเมิ่งอวินเสียงก็ดังขึ้น เข้ามาสิเจ้าหนีไม่พ้นหรอกเมื่อได้ยินดังนั้นอูถงก็อยากจะร้องไห้ ถวายบังคมไท่จือเฟยพะยะค่ะ ชายผู้คุกเข่าตรงหน้านางสวมชุดสีดำรัดรูปผมของเขากล้าวเป็นมวยสูงผิวสีข้าวสาลีของเขาแสดงถึงสุขภาพที่ดีการแสดงออกที่เกรงและประหม่าของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาตึงเครียดตลอดเวลา หลังจากที่เมิ่งอวินเสียงพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว นางก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ไม่เลวไม่เลวนี่คือคนที่ข้ากำลังมองหา ฮ่าฮ่าอาจารย์โปรดลุกขึ้นเถิด เมื่อได้ยินเช่นนี้อูถงที่ลุกขึ้นครึ่งตัวแล้วก็ชะงักและคุกเข่าลงอีกครั้ง ไท่จือเฟยหากท่านโกรธเพราะข้าน้อยโยนท่านเข้าโรงเก็บฟืนครั้งล่าสุดข้าน้อยก็ยินดีรับโทษด้วยความตายแต่อย่าทรมานข้าน้อยเช่นนี้เลยพะยะค่ะเมื่อพูดจบอูถงก็หน้าซีดเหงื่อบางผุดขึ้นเต็มใบหน้าของเขา เมิ่งอวินเสียงไม่สนใจและดึงเสื้อคลุมขนสัตว์บนกายนางไม่ใช่ไม่ใช่ข้าดูเหมือนคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอย่างนั้นหรือข้าลืมเรื่องนั้นไปจนหมดสิ้นแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ชิงหลัวและไปเฉาก็มองหน้ากันวันนั้นนางพูดทั้งวันว่าจะรื้อโรงเก็บฟืนทิ้ง วันนี้เปิ่นกงต้องการจะถามเจ้าอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าน้อยเต็มใจบุกน้ำลุยไฟ ตราบใดที่เขาไม่ได้ถูกทรมานจนถึงตายเขาก็รู้สึกซาบซึ้งในพระคุณแล้วแต่หลังจากพูดเช่นนั้นออกไปแล้วเขาก็ต้องเสียใจในทันที ดีมากข้าชอบความเต็มใจของเจ้าอูถงเจ้าต้องสอนวิทยายุทธให้ข้าเมิ่งอวินเสียงมองเขาด้วยความโล่งใจยิ่งนัก ไทจือเฟยเหตุใดท่านไม่ให้ข้าน้อยไปบุกน้ำลุยไฟเล่าไทจือเฟยผู้สง่างามจะฝึกวิทยายุทธเพียงพูดเช่นนี้ก็เป็นการทำให้ไทจือเสียพระพักตร์แล้วไม่ใช่หรือ นั่นหวังว่าไทจือเฟยจะประทานอภัยให้ข้าน้อยข้าน้อยทำไม่ได้จริงๆไทจือจะ เมิ่งอวินเสียงอยากจะทุบหัวทุกคนในตำหนักบูรพาเสียจริงดูเหมือนคำว่าไทจือจะถูกจารึกไว้ในสมองของพวกเขาหันซ้ายก็ไทจือหันขวาก็ไทจือคิดแล้วก็รำคาญใจยิ่งนัก ข้าจะพูดกับไทจือเองเจ้ามีหน้าที่แค่สอนข้าเท่านั้นดูข้าสิตอนนี้ข้าอ่อนแอและเจ็บป่วยเจ้าอยากให้ไทจือของเจ้าเป็นพ่อม่ายตั้งแต่อายุยังน้อยหรือ เมิ่งอวินเสียงพูดโน้มน้าวด้วยความอุตสาหะหลังจากผ่านไป 2-3 ชั่วโมงในที่สุดนางก็สามารถเกลี้ยกล่อมไม้แห้งท่อนนี้ได้ ทันทีที่อูถงจากไปชิงหลัวก็ก้าวเข้ามาอย่างไม่พอใจไทจือเฟยเหตุใดท่านต้องให้เจ้าไม้แห้งนั่นสอนท่านเล่าเพคะให้หวงจือลำดับที่6ส่งคนมาช่วยสอนท่านไม่ดีกว่าหรือเพคะ เมื่อได้ยินเช่นนี้เมิ่งหวินเสียงก็ส่ายหน้าและพูดเสียงเบาว่าอำนาจทางการเมืองนั้นสำคัญคนนอกไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในตำหนักแม้มองอย่างผิวเผินจะดูเหมือนว่าไทจือและหวงจือลำดับที่6มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขาเกิดมาในราชวงศ์และความเคลือบแคลงย่อมเกิดขึ้นในใจของพวกเขาได้เสมอหากปล่อยให้คนของอาฮวาเข้ามาไทจือย่อมเกิดความเคลือบแคลงอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หลังจากฟังคำอธิบายแล้วชิงหลัวก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งไม่น่าแปลกใจที่วันนี้ไทจือเฟยปฏิเสธความกรุณาของหวงจือลำดับที่6แท้จริงแล้วก็เป็นเพราะเหตุผลที่ลึกซึ้งเช่นนี้นี่เอง แต่นางก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเมิ่งอวินเสียงที่ยังคงสูดน้ำมูกพลางครุ่นคิดไทจือเฟยดูเหมือนว่าท่านจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปจริงๆเมิ่งอวินเสียงยังคงพูดกับตัวเองว่ายิ่งไปกว่านั้นคืออูถงนั้นหน่วยก้านดีจริงๆคงไม่เข้มงวดมากเกินไปเปิ่นกงเรียนด้วยแล้วน่าจะมีความสุข ฉะนั้นอาจารย์แบบนี้เปิ่นกงยอมรับ บทที่ 29 ฝึกวิทยายุทธ 2 วันรุ่งขึ้นพระอาทิตย์ส่องแสงแสงแกล้งแสงแดดส่องผ่านช่องว่างระหว่างใบไม้สาดแสงกระจายไปทั่วพื้นดินเป็นเวลาเที่ยงวันที่สามารถมองเห็นไอร้อนระอุบนทางเดินได้ ฟู่เสียงหยาดเหงื่อหยดลงบนพื้นและระเหไปทันที เมิ่งอวินเสียงกัดฟันนั่งยองๆใต้แสงแดดอันร้อนระอุ นางปล่อยให้เหงื่อทุกหยดไหลออกจากทุกรูขุมขนในร่างกายของนางก่อนที่จะร่วงลงสู่พื้นอย่างสวยงาม นี่เป็นวันที่สองหลังจากเจรจากับอูถงเขาเป็นคนตรงต่อเวลายิ่งนักแม้ว่านางจะเป็นไท่จือเฟยแต่ก็ดูเหมือนว่าอูถงจะฝึกฝนและปฏิบัติต่อนางราวกับว่านางไม่ได้เป็นไท่จือเฟย เจ้าไม้แห้งนี่มันไม่มากเกินไปหน่อยหรือนั่นคือไท่จือเฟยของเราเหตุใดเจ้าถึงไร้เหตุผลเช่นนี้ชิงหลัวเป็นกังวลเมื่อเห็นเมิ่งอวินเสียงนั่งตากแดดมา 2-3 ชั่วโมงแล้ว ในที่สุดนางก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมา เมื่อเมิ่งอวินเสียงที่กำลังเหงื่อโทรมกายได้ยินเสียงตะโกนนั้นก็เกือบจะกระโดดขึ้น นางไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชิงหลัวจะน่ารักถึงเพียงนี้ แต่หากคนผู้นี้เดินออกมาจากร่มไม้แล้วนำแตงโมมาให้หรือพัดให้นางก็จะซาบซึ้งใจมากกว่านี้ เมื่ออูถงได้ยินคำพูดนั้นก็หยุดฝึกแล้วมองเมิ่งอวินเสียงอย่างไร้เดียงสาแล้วพูดว่านั่นคือสิ่งที่ไท่จือเฟยร้องขอเอง เมื่อเมิ่งอวินเสียงเจอเขาในวันแรกของการฝึก นางให้เขาสาบานว่าเขาจะฝึกนางในลักษณะเดียวกับที่เขาฝึกทหารชั้นยอดในตอนแรกเขากังวลยิ่งนัก แต่เมิ่งอวินเสียงก็ยังคงยืนยัน เป็นครั้งแรกที่เมิ่งอวินเสียงรู้ซึ้งถึงคำกล่าวที่ว่ายกหินขึ้นมาแต่กลับหล่นทับขาตัวเอง นางชื่นชมทัศนคติที่จริงจังและชัดเจนของอูถง นางจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกัดฟันพูดว่าไม่เป็นอะไรข้าฝึกต่อไหว แต่ไท่จือเฟยท่านนั่งยองๆเช่นนี้มาหลายชั่วโมงแล้ว ดังนั้นด้วยวิธีนี้ต่อให้จะฝึกร่างกายมาอย่างดีแต่ก็ไม่มีทางที่ขาจะไม่สั่น เมิ่งอวินเสียงไม่รู้เรื่องนี้แต่ในฐานะไท่จือเฟยนางไม่มีเหตุผลใดที่จะถอยหลังกลับและถึงแม้ว่านางจะไม่ได้มีสถานะเป็นไท่จือเฟยแต่การรักษาสัญญาก็เป็นหนึ่งในหลักของการเป็นมนุษย์สำหรับนางเมื่อเมิ่งอวินเสียงคิดได้เช่นนี้ก็เกือบจะน้ำตาไหลพราก ไม่เป็นอะไรชิงหลัวไท่จือเฟยของเจ้าจะเป็นคนที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตสวรรค์มอบหน้าที่อันใหญ่หลวงให้ข้าแล้วก่อนอื่นข้าจะต้องมุ่งมั่นอดทนเพื่อฝึกฝนกล้ามเนื้อและกระดูกให้แข็งแรงก่อน แปะแปะมีเสียงปรบมือดังขึ้นสองครั้งแล้วจิ่งฮวาก็เดินเข้ามาฮ่าฮ่าการแบกรับความรับผิดชอบจากสวรรค์อันยิ่งใหญ่นั้นเป็นเรื่องที่ดีช่างเป็นคนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างแท้จริง ถวายบังคมหวงจือลำดับที่6เมื่อได้ยินเช่นนั้นเมิ่งอวินเสียงก็เหลือบมองเขาวันนี้เขาสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินมีผ้าสีน้ำเงินลายเมฆมงคลพันรอบเอวของเขาผมสีดำขลับของเขาถูกมัดไว้และสวมมงกุฎสีเงินขนาดเล็กที่ฝังด้วยหยกรัศมีที่เปล่งประกายจากมงกุฎช่วยขับผิวของเขาให้ดูขาวผ่อง เมิ่งอวินเสียงเห็นแล้วก็นึกถึงผิวของตัวเองที่กำลังจะกลายเป็นสีแทนและเริ่มรู้สึกว่าจะทนไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆนางเอามือลงแล้วลุกขึ้นยืนก่อนจะร้องตะโกนว่าฝึกไม่ได้แล้วฝึกไม่ได้แล้ว นางคงจะตกนรกหากไม่พูดคำนี้ออกไป เมื่อชิงหลัวได้ยินคำพูดนั้นนางก็รีบก้าวเข้าไปรินน้ำชาแล้วยกมาให้ ไท่จือเฟยท่านเมื่ออูถงเห็นเช่นนั้นก็กังวลใจ นางพูดได้อย่างไรว่าฝึกไม่ได้หากไม่ฝึก ขณะที่เขากำลังจะเกลี้ยกล่อมให้นางฝึกต่อเขาก็ถูกขัดจังหวะด้วยสายตาของจิงฮวา เขายกยิ้มมุมปากก่อนจะเดินไปหาเมิ่งอวินเสียงที่กำลังพักผ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ อูถงฝึกฝนตามวิธีการฝึกทหารชั้นยอดอันที่จริงก็แทบไม่มีใครทนได้หรอกนับประสาอะไรกับอาเสียงเจ้าไม่มีพื้นฐานทางด้านวิทยายุทธเลยการฝึกนี้จึงห่างไกลจากความจริงมากเกินไป เมิ่งอวินเสียงคิดว่าจิงฮวาจะมาที่นี่เพื่อเกลี้ยกล่อมนางเหมือนอูถง นางจึงกำลังคิดหาเหตุผลมากมายที่จะนำมาหักล้าง แต่คาดไม่ถึงเลยว่าจิงฮวาจะยอมให้นางถอยซึ่งนางก็เห็นด้วยกับเขาทันที ตอนต่อไป บทที่ 30 ของกำนัน เมื่อเมิ่งอวินเสียงได้ยินเช่นนั้น นางก็เงยหน้าขึ้นแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าอาฮวาพูดได้ถูกต้องยิ่งนักและมันไม่ใช่ความผิดของอูถงเลยแต่เป็นเพราะข้าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป เมิ่งอวินเสียงใช้โอกาสนี้หยิบแตงโมชิ้นหนึ่งส่งให้เขาซึ่งจิงฮวาก็รับมันไว้อย่างไม่รังเกียจและนั่งลงข้างเมิ่งอวินเสียง เมื่อเห็นเช่นนี้เมิ่งอวินเสียงก็คิดว่าถึงแม้จิงฮวาจะเป็นหวงจือแต่เขาก็ไม่ได้เจ้ายศเจ้าอย่างเฉกเช่นเชื้อพระวงศ์ทั่วไปหากคนที่นางยื่นแตงโมให้ในตอนนี้คือจิงหลงเขาก็คงจะปัดแตงโมของนางทิ้งแล้วด่าว่านางไม่มีความเป็นกุลสตรีอีกคิดแล้วก็อดไม่ได้ที่จะมองจิงฮวาอย่างลึกซึ้งอีกครั้ง หน้าข้ามีเมล็ดแตงโมติดอยู่หรืออาเสียงเหตุใดเจ้ามองหน้าข้าเช่นนั้นเล่าจิงฮวาตกใจเมื่อเห็นว่าจู่ๆนางก็จ้องหน้าเขาอยู่นานและคิดว่าตนเผลอทำให้นางขุ่นเคือง เมิ่งอวินเสียงส่ายหน้าแล้วก้มหน้าก้มตากินแตงโมและพูดด้วยเสียงอู้อี้ว่าไม่มีอะไรหรอกวันนี้ข้ารู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย จิงฮวาเม้มปากความจริงแล้วไม่ต้องฝึกเช่นนี้ก็ได้คนแต่ละคนเหมาะกับวิธีฝึกที่แตกต่างกันไปเห็นได้ชัดว่าร่างกายของเจ้าไม่เหมาะกับวิธีนี้แน่นอนซึ่งยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนวิธีฝึกใหม่ แล้วเจ้าคิดว่าข้าเหมาะกับวิธีใดตอนแรกเจ้าสนับสนุนให้ข้าฝึกวิทยายุทธแต่ตอนนี้เจ้ากลับบอกว่ามันไม่เหมาะกับข้าอาฮวาเจ้ามีส่วนทำให้ค่ายก่อหินขึ้นมาแต่กลับหล่นทับขาตัวเอง ว่ากันว่ามีศิลปการต่อมากมายที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเจ้าสามารถเลือกอาวุธที่เหมาะกับเจ้าหรืออะไรก็ได้ที่เจ้าชอบสิ่งนี้ไม่เพียงแต่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ร่างกายเท่านั้นแต่ยังมีโอกาสมากที่จะฝึกฝนจนประสบความสำเร็จด้วยจิงฮวาอธิบาย หลังจากพูดเช่นนั้นจบแล้วคนที่อยู่ข้างเขาก็หัวเราะจนเผยให้เห็นฟันขาวของนางและตบไหล่เขาเพื่อแสดงความเห็นด้วยไม่เลวไม่เลวอาฮวาเจ้าเป็นของขวัญจากเทพเจ้าจริงๆเจ้าช่างฉลาดปราดเปรื่องยิ่งนัก หลังจากเอ่ยชมเขาแล้วเมิ่งอวินเสียงก็ครุ่นคิดอีกครั้งอาวุธอย่างนั้นหรือ แต่จิงฮวากะลึงกับการกระทำกระทันหันนี้ไปชั่วขณะไม่มีใครกล้าหัวเราะต่อหน้าเขาเช่นนี้มาก่อนและไม่มีสตรีคนใดเคยตบไหล่เขาเช่นนี้หรือไม่ก็ไม่กล้าทำเหตุใดถึงไม่กล้า หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ดูเหมือนว่าตราบใดที่เขาอยู่ใกล้ๆก็ไม่เคยมีสตรีคนใดหัวเราะมาก่อนเลยพวกนางน่าจะถูกครอบงำด้วยความรู้สึกชวนแปลกแยกที่แผ่ซ่านออกมาจากเขาและพากันออกห่างจากเขามีเพียงอาเสียงเท่านั้นที่ไม่เกรงกลัวเขา เมื่อความคิดของเขากลับมาเขาก็เห็นสตรีที่อยู่ตรงหน้าเขาก้มหน้าลงครุ่นคิดอะไรบางอย่างเขาจึงอดไม่ได้ที่จะเผยรอยยิ้มงามสมบูรณ์แบบเนื่องจากข้าเป็นผู้เสนอแนวคิดให้ ดังนั้นข้าย่อมคิดไว้แล้วว่าอาวุธขนิดใดจะเหมาะกับเจ้า ก่อนที่เมิ่งอวินเสียงจะตอบสนองจิงฮวาก็เรียกคนรับใช้สองคนมาพร้อมกล่องสี่เหลี่ยมที่ตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจงในมือของพวกเขา ดวงตาของเมิ่งอวินเสียงเป็นประกายนี่คืออะไร เจ้าเปิดดูเดี๋ยวก็รู้แล้ว เมิ่งอวินเสียงก้าวไปข้างหน้าแล้วเปิดกล่องออกดูแล้วดวงตาของนางก็เป็นประกายยิ่งกว่าเดิมเพราะสิ่งที่ปรากฏตรงหน้านางคือแส้โลหิตสีเงิน แส้นี้มีชื่อว่าแส้โลหิตอสรพิษเงินทำด้วยลวดเงินขดเป็นเกลียวตามตำนานกล่าวว่ามีงูยักษ์สีเงินอาศัยอยู่บนภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะผิวหนังของมันสามารถปรับให้อ่อนนิ่มราวสำลีหรือแข็งแกร่งราวกับเพชรก็ย่อมได้ช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ได้ยินเรื่องนี้และพบรังของงู จากนั้นก็ทำแส้เงินยาว9 ฉือนี้ขึ้นมาเมื่อแส้นี้ฟาดไปยังคนหรือสัตว์มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงจึงเรียกว่าแส้โลหิตอสรพิษเงินจิงฮวาก้าวเข้ามาอธิบาย ก่อนที่จิงฮวาจะพูดจบเมิ่งอวินเสียงก็ลองสะบัดแส้เข้ากับต้นไม้และแน่นอนว่าแส้นั้นโบกสะบัดราวกับงูสีเงินที่มีชีวิต อาฮวาขอบคุณมากนะนี่เป็นของกำนันที่ดีที่สุดที่ข้าเคยได้รับจากที่นี่เมื่อพูดจบแล้วนางก็กอดจิงฮวาก่อนจะปล่อยเขาแล้วหันหลังเดินจากไป จิงฮวาถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังท่ามกลางสายลม อูถงวางแตงโมในมือลงได้แล้วไปเร็วไปฝึกแส้กันเถอะ